สวัสดีครับผมอยู่กับผม 99 ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เจอที่เกมนี้เลยนะครับผม Lobster House นะครับอยู่ที่ PP ครับคุณผู้ชม เกมแห่งสายทะเลแห่ง ความเค็มหรือเปล่าไม่ดิ ไม่เค็มดิต้องไม่เค็มดิ เค็มมาหลาย EP ละ ก็ไหลไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ20หน่วยครับคุณผู้ชม จะบึ้มบ้ามซัมเบ้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็ เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมมันยังเหมือนยังกักอยู่นะครับหลายเกมเลยนะคุณผู้ชม หลายค่ายหลายเกม ตรงนี้ก็ ล่อแร่ล่อแร่เลยครับ มะพร้าว มาไหม หอย ขาดหอยลีที่5นะครับก็คือต้องมา3นะครับถึงจะได้เล่นโบ ทั้งหมดจะมีอยู่5ลีนะผู้ชมก็สะสม ถ้าเข้าโบอ่ะสะสมเป็นมะพร้าวนะครับลีที่2ลีที่3ลีที่4ครับ2 3 4มาแค่2 3 4ครับ1 5มันจะไม่มาครับ แต่มะพร้าวก็ นั่นแหละครับถ้าโหมดธรรมดาก็จะเริ่มตั้งแต่2นะครับ แต่ถ้าเป็นซูเปอร์ผมจะไม่ผิดนะน่าจะเริ่มแต่10 15หรือเปล่าครับ ผมลืมอะความจำสั้นครับคุณผู้ชมมาไหมครับเนี่ยรอบนี้ มาดิครับโอเค โอ้โห ไปจัดไปครับเฮีย จะบึ้มบ้ามซัมเบ้หรือเปล่านะครับ หนักบ้างเบาบ้างนะครับแต่รอบนี้ก็คือจัดแบบเบาๆนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกครับ ยากมากช่วงนี้1 1โอ้โห1ทั้งหมดเลยนะครับ9ครั้งครับคุณผู้ชมไปลุย เป็นยังไง มาหรือเปล่ามะพร้าวอ่ะ มาแล้ว1มาสัก3ลีอ่ะ ก็คือล็อบเตอร์ สีทองขอบทองก็จะเป็นตัวลั่นที่สุดนะครับเมื่อกี้เลย นี่มันก็ขอบทองทั้งหมดเลยนี่หว่า ต้องเป็นล็อบเตอร์อีกอันนึงอ่ะ อีกตัวนึงอ่ะ โอ้โห เกลือครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนี่ไงตัวที่ลั่นนะครับที่ใส่แว่นนี่เลย200หน่วยเนี่ย ลั่นที่สุดก็จะเป็นนี่เลยที่ถือเนี่ยถืออะไรลูกกอล์ฟป่ะไม่น่าจะใช่ลูกกอล์ฟหรือว่าเป็นไข่มุกหรือเปล่าครับ โอ้โหคิดว่าจะหมุนชิวๆแนวการ์ตูนครับที่ไหนได้ <laughs> ไม่ดิ หมุนชิวๆ feel การ์ตูน รอบแรกก็เกลือเลยอ่ะ ธรรมดานะมาเองมักจะเจออะไรประมาณแบบนี้เลยครับ เอ๊ะถ้าผมจัดเป็นซุป โอเค800หน่วยครับจัดไปครับรอบนี้ซุปมะเขือ ไม่รู้ว่าเริ่มยังไงนะ ผมจำไม่ได้ละ ไม่มี2มี3เลยเหรอ9ครั้งอีกแล้วโอ้โห เอาว่ายังไงครับรอบนี้2 3 4มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ถ้ามีก็งัดออกมา เฮ้ย ไม่ใช่แล้วจะเป็นแบบนี้ ผมว่า ฟีลลิ่งไม่ต่างจาก ธรรมดานะคุณผู้ชมเพียงแค่ เนี่ย อุ้ย อุ้ยเอาแล้วคุณผู้ชมแต่รอบหมุนเหลือแค่รอบเดียวนั่นสิ เรียบร้อยไม่มาแล้ว เริ่มตั้งแต่15นะ10หรือว่า15เนี่ยเอ้ยยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมขอ ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ไงถ้าเป็นธรรมดาจะเริ่มตั้งแต่2นะครับ แต่ถ้าเป็นซุป บอกตรงไหนล่ะ นี่ไงเริ่มแต่15ครับคุณผู้ชม ไม่ใช่10เริ่มแต่15ครับถ้าเป็นซุปนะ แต่ก็เกลือครับ รอบนี้ขยับมา 1,200 หน่วย มะพร้าวมา3ลีครับ มาแถวที่2แถวที่3แถวที่4ถ้ามาสัก5ลีนะบอกเลยบึ้มบั้มมา แต่เน้นเป็นแถวที่2นะ เฮ้ยมี2มี3หรือเปล่า ไม่มีครับ เป็น10รอบ ถ้ามาพร้อมกับล็อบเตอร์ตัวนี้นะผมบอกเลยเมื่อกี้ วายออฟมาคายอาจจะมีอะไรลั่นเอ้ยเอาเรื่อง ต้องอย่างนี้มาอีกหรือเปล่าเนี่ยรีที่2กับรีที่3เฮ้ยไม่ดิ โอเคมาแล้วคุณผู้ชม โอ้โห จะบึ้มบั้มหรือเปล่าครับรอบนี้ โอเคสวยงามครับ อุ้ย ไฟออฟคายครับ ตรงแถวเมื่อกี้ อีกทีหนึ่งครับ ก็คือแถวที่3เว้นไว้ทำไม ไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ โอเครอบนี้ถือว่ารอดครับไปลุย ไหลเข้าเอง จัดไปครับเฮีย โอเคครับรอบนี้ไหลเข้าเองนะครับ ขอเป็น3ได้ไหม รอบนี้น่าจะ9รอบ ธรรมดาเพราะว่ามาเอง เลือกไม่ได้อยู่แล้ว ถึงจะจัดเองมันก็เลือกไม่ได้ สรุปเลือกไม่ได้เลย ผมไม่อยากให้มันมาแบบว่าเป็นแบบ expanding แถวตรงเลยนะคุณผู้ชมอยากให้มาเป็นแบบแถวแนวนอนนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้เล่นน่ะ ทั้ง5แถวนะคุณผู้ชม อันนี้มา3ลีครับ1แถวจะมี3ลีนะคุณผู้ชม เนี่ย1ช่องเท่ากับว่า1ลี เรียบร้อย60หน่วย เกลือแท้ๆเกลือจากทะเลนี่ไงดูข้างหลังนี่ทะเลคุณผู้ชม โอ้โห จะไม่เกลือได้ยังไงอ่ะ จัดไปรอบนี้ ซุปเปอร์เหมือนเดิมครับ ไม่พ้น1 9รอบ มาแล้ว1ลี มาทีละ2เลย ตรงนี้3มาไหม ส่วนมากมันจะเว้นไว้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าจะเว้นไว้ทำไม เนี่ยเหลือแค่2รอบอ่ะ ขอเป็นตัวลั่นได้ไหมไม่ได้ครับ ยับ ยับเลย ไปลุยต่อรอบนี้ขยับเลย 2,000 หน่วยครับ ยังไม่ยอมแพ้หรอก เพราะว่าแพ้มาหลายรอบแล้ว 9 รอบอีกแล้ว แถวที่5ทำไมไม่เป็นเหมือนกันล่ะ แถวที่3จะเว้นไว้ทำไม ก็คือเว้นไว้มันก็นั่นแหละ เหมือนเดิมอ่ะ โอ้โหก็ยังเกลือเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ไม่ไหวครับ รอบนี้ขยับ มาที่ 2,008 หน่วย จัดไปครับ ก็ยังตึงเหมือนเดิมครับ ตึงเปี้ย มา let's go ขอดีๆหน่อยโอเคมี2อยู่2รอบนี้ จะแตกต่างจากของเดิมหรือเปล่าครับคุณผู้ชมในรอบๆที่เราผ่านมา มีอะไรแตกต่างไหม มาแล้ว 1โอเคมาอย่างนี้เลย อุ้ย ทรงเหมือนดีครับ แต่จะดีกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ถ้ามันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะก็ถือว่าโอเคครับคุณผู้ชม เพราะว่า เน้นฝั่งซ้ายเป็นหลักครับ มะพร้าวมีมาเพิ่มหรือเปล่า บึมบัมบึมบัมเลยหรือเปล่าเนี่ยมาตรงนี้เลยช่วงนี้สีเนี่ย เป็นแทบทุกรอบนะครับเพราะว่า ทางมาแบบโอเคแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่นี่ไม่เซ็น <laughs> โอ้โห หน้าแห้งเลยเมื่อกี้ ธรรมดาครับ ก็คือล็อบเตอร์ต้องมาคุณผู้ชม ทำไมไม่อยู่ตรงข้างหน้าล่ะครับเฮีย แต่มะพร้าวมีมาเพิ่มหรือเปล่าสวยโอเครอบนี้ รู้เรื่องครับคุณผู้ชม อีกทีนึง สวย มันต้องอย่างนี้สิครับเฮีย โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชมกลับมาได้นะครับ เรียบร้อย มารอบนี้ผมขยับมาเลยแล้วกันนะครับ 4,800 หน่วย ไป ลุย 2สวย แล้วก็2อีก ขอแบบเมื่อกี้เลย เฮ้ยแต่ ทรงแบบเมื่อกี้เลยนะ 11 รอบอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบเมื่อกี้หรือเปล่า เอามะพร้าวไม่มา ไม่นะ ใจเย็น โอ้โห รอบนี้ล้อหลอกกันหรือเปล่าครับ ไม่มีเลย โอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ยับ ไม่ไหวครับ 1,600 หน่วย ก็ยังตึงอยู่นะครับเนี่ย มี3 2 11 เฮ้ย 12อยากให้มาตั้งแต่รอบแรกเลยมะพร้าว ถ้าไม่ มาก็นั่นแหละครับ มาแล้ว มาดีแล้ว2เลย ต้องกดช่วยหรือเปล่าหรือว่าปล่อยไหลแบบนี้15เองเหรอ ไม่มีมากกว่า15เลย เหลือแค่3รอบครับ แล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาครับเนี่ย ไม่ไหวหรอกรอบสุดท้าย เรียบร้อยสุดท้ายก็เกลือครับคุณผู้ชม ฮัลโหล ไม่รอดนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะรั่ว นั่นแหละคุณผู้ชม ไม่แนะนำเล่นตามครับอย่างที่เห็นนะครับยับ